อ่าสวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งชิ้นนะ นี่หลวงพ่อจ้อยอีกแล้ว ชัดไหมอ่ะนี่ รุ่นรับเสด็จพระเทพนะครับนี่ เสด็จเปิดหอสมุดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกระไหลเงินนะ มีกระไหลเงินกระไหลกระไหลทอง นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ค่อยสว่างเนาะ อ่า นี่ครับ สวยงามเลยนะ นี่ ด้านหลังเป็นเอ่อด้านหน้าเป็นหลวงพ่อจ้อยครึ่งองค์นะแล้วเขียนหลวงพ่อจ้อยแล้วก็ฉายาท่าน แล้วก็มีตอกโค้ดตรงนี้เป็นกระไหลเงินนะ อ่าเหรียญสวย เหรียญกลมสวยเลยครับไม่มีห่วงนะครับสวยงามเลย รุ่นรับเสด็จ วัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ด้านหลังเป็นยันห้านะสวยงาม มีพร้อมกล่องเดิมอ่ากล่องเดิมมาด้วยนี่กล่องเดิมๆสวยกำมะหยี่ นะฮะ ใครชอบก็ หลักร้อยนะครับพระปีสามเก้าก็สามสิบกว่าปีสามน่าจะสามสิบ สามสิบนะสามสิบกว่า สามสิบปีได้อ่าประมาณเนี้ยสามสิบกว่าปีได้ สามสิบปี นับไม่ถูก <laughs> นี่สวยงามนะครับ ขากล่อง ไม่แพงด้วยหลักร้อยนะครับพระใหม่เดี๋ยวนี้ก็ออกก็สองร้อยแล้วนะอันนี้พระโอ้โห ซื้ออ่าซื้อไปก็บายบูชาได้เลยนะเหรียญกลมผู้หญิงคล้องได้ผู้ชายคล้องได้นะขนาดกำลังดีนะครับขนาดเหรียญกลมกำลังดี นะ ดูเหรียญ กลมกำลังดีนะ นี่ ก็ประมาณนี้อ่าเนี่ยประมาณนี้ ประมาณเหรียญสิบโตเหรียญสิบนิดนึงเพราะมันเป็นรูปไข่นะฮะ อ่านี่สวยงาม เข้าไปเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครดูจาก ยูทูบ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างลิงก์ก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ เผื่อใครยังไม่เข้าใจ อ่ากดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนี่นะฮะโฟกัสนิดนึง กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ กด นี่เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาก็จะมีนี่ ลิงก์สินค้าลิงก์เพิ่มเพื่อนอ่าช่อง ยูทูป เพจร้านติดต่อทางไหนก็ได้แต่ ลิงก์เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์นะง่ายๆหรือว่าลิงก์เฟซเฟซบุ๊กก็ได้ถ้าพ่อค้าตอบช้าขอโทษทีนะแล้วมี ไลน์ ไอ ดี แต่ว่าเข้า ไลน์ อ่าลิงก์นี้เลยก็ได้อ่าไปดูลิงก์ลองกดดูลิงก์สินค้าก่อนก็ได้ อ่านี่ก็จะมาที่ตัวสินค้าเลยนะกดลิงก์เข้าไปนี่ ฟ้าฟ้าฟ้าแล้วก็มีวิดีโอนะครับนี่มีรูปถ่ายมีอะไรนะอ่ากดออก ปึ๊บอ่า ต่อไปเพิ่มเพื่อนเนี่ยกดคลิกลิงก์เพิ่มเพื่อนก็นี่เปิด ไลน์ แล้วกดเปิดไปเลยก็ได้แต่อันนี้มันเป็นไลน์ตัวเอง <laughs> กดไม่ได้ นะอ่าเลื่อนขึ้น อ่า ก็ประมาณนี้นะ อันนี้กดเพิ่มเติมดูนะ หมายถึงว่ากดเพิ่มเติมตรงเนี้ย อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้ หรือไม่กดที่ความคิดเห็นก็ได้ครับ ความคิดเห็นตรงนี้ปึ๊บแสดงความคิดเห็นเราก็จะปักหมุดไว้ให้นะ ปักหมุดไว้ให้เหมือนกัน อันนี้ลิงก์เพิ่มเพื่อน อันนี้ยังไม่ได้อ่าเดี๋ยวรอโหลด อ่ามาแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปใส่มา อ่านเพิ่มเติมก่อน กดอ่านเพิ่มเติมก็ลิงก์สินค้า กดสินค้าปุ๊บมันก็จะเด้งไปด้านหน้าสินค้าเลย ง่ายๆนะครับ อันนี้ทำให้นะ โอ้โห ชิ้นหนึ่งนี่ก็หลายนาทีเหมือนกัน นี่ช่องยูแล้วก็ถ้าคลิกคลิกเพิ่มเพื่อนก็มันก็จะเด้งไปเพิ่มเพื่อนให้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ มาไปดูสินค้าก่อนแล้วก็กลับมาดูส่งฟรีทั้งหมดนะ ส่งฟรีทั้งหมดไม่คิดค่าจัดส่งนะ ถ้าสั่งผ่านเว็บมันจะเสียประมาณห้าสิบบาทนะ ถ้าสั่ง add ไลน์มันก็จะไม่เสียตังค์ไม่เสียค่าจัดส่งนะครับฝากกด อ่า subscribe กับกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับ มีสินค้ามาใหม่เรื่อยๆก็ถูกๆไม่แพงนะครับ หลักร้อยอยู่เลยนะ ขายกันหลักร้อยนะหลวงพ่อจ้อยพระดีนะนครสวรรค์นะครับน่าไม่แพงไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อทาง เฟสบุ๊ก ซื้อทางอะไรแล้วเขาไม่ส่งของพระปลอมมั่งอะไรบ้าง ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้ส่งทุกวัน ร้านเปิดเจ็ดปีแล้วนะ เอ่อ เปิดมาเก้าปีแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ